กฎไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ 63 นะครับ so so นะครับ ถ้าเกิดแปลว่าดังนั้น ไม่ได้แปลว่าเหลือเกินนะครับนะ ใช้ทำหน้าที่เชื่อมประโยค เช่นประโยคว่า He was lazy, so he failed the exam. เขาขี้เกียจนะครับ ดังนั้นเขาจึงสอบตก
ไปกันต่อหน้า 69 นะครับนะ Enterprise ม.5 นะครับ นั่นก็คือ reading and writing นะครับ ทักษะการอ่านและทักษะการเขียน Read the task and answer the question นะครับ ให้นักเรียนอ่านใบงานนะครับ แล้วก็ตอบคำถาม ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็ถามว่า What are you going to write? คุณจำเป็นที่จะต้องเขียนเรื่องอะไร Who for นะครับ แล้วก็เขียนเพื่อใคร เช่น เราอาจจะบอกว่า I'm going to write an article for a magazine. ฉันจำเป็นที่จะต้องเขียนบทความเพื่อนำไปลงในวารสาร ข้อที่สอง What should you write about? คุณควรเขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร อาจจะตอบว่า I should write about the advantage and disadvantage of being a surgeon. ฉันควรที่จะเขียนเกี่ยวกับความได้เปรียบ ข้อได้เปรียบและเสียเปรียบของการเป็นศัลยแพทย์ surgeon 3 How many words should you write? คุณควรเขียนสักประมาณเท่าไหร่ เช่นอาจจะบอกว่า I should write 120 to 150 words. ฉันจะเขียนประมาณสัก 120 ถึง 150 คำศัพท์เป็นต้น ข้อที่ 8 นะครับ Read the article นะครับให้อ่านเนื้อเรื่องแล้วก็ choose the connect linker correct ทุกที linker ให้เลือกคำเชื่อมที่ถูกต้อง คำเชื่อมก็คือให้เลือกระหว่าง to begin with กับ what is more อย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับข้อที่ 1 ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนั้นเราลองมาแปลกันดูนะครับ หัวเรื่องคือ being a surgeon การเป็นศัลยแพทย์นะครับ คือแพทย์ผ่าตัดนั่นเอง ก็คือ the good and the bad นะครับ คือข้อดีหรือข้อเสียของอาชีพศัลยแพทย์นะครับ เขาบอกว่า working as a surgeon may seem like an attractive job and one that is much admired. เพราะว่าการทำงานเป็นศัลยแพทย์นั้นอาจจะดูเหมือนว่าเป็นงานที่น่าสนใจเหลือเกิน และนั่นนะครับ มันเป็นการชื่นชม What exactly are its advantage and disadvantage do แล้วอะไรคือข้อดีหรือข้อเสียของอาชีพนี้ A career as a surgeon has a clear advantage. อาชีพในการเป็นศัลยแพทย์นั้นมีความก้าวหน้าหรือมีข้อดีตัวดีครับคำว่า advantage แปลว่าข้อดีนะครับไม่ใช่ความก้าวหน้า คือข้อแรกนะครับให้ตอบว่า to begin with นะครับ เริ่มจากนะครับ to begin with แปลว่าเริ่มจาก It is well paid นะครับ ก็คือได้ค่าจ้างดีนะครับนะ ได้เงินเดือนดี Surgeon do an extremely difficult job. การเป็นศัลยแพทย์นั้นนะครับ เป็นงานที่ยากนะครับนะ extreme difficult นี่คือยากอย่างมหันต์นะครับนะ จบเป็นงานที่ยากนะครับนะไม่ใช่งานที่ง่ายเลย and นะครับหลัง and นะครับให้ตอบ as a result นะครับนะ as a result แปลว่าด้วยเหตุผลนี้นั่นเองนะครับ as a result their salary are high ดังนั้นเงินเดือนของพวกเขาถึงสูงมาก ๆ นะครับ แล้วหลังเลข3นะครับ ให้ตอบว่า beside นะครับนะแปลว่านอกจากว่า นอกจากนะครับตัวทีครับ นอกจากเหตุผลนี้แล้วนะครับ ว่าเป็นงานที่ยากและได้เงินเดือนดีแล้ว much personal pleasure can be gained from helping others ก็คือผู้คนเหล่านี้นะครับ มีความยินดีพอใจนะครับนะที่ตัวเองได้ช่วยเหลือผู้คนคนอื่นนะครับ และหลังเลข4นะครับ ให้ตอบว่า for this reason นะครับ ด้วยเหตุผลนี้นั่นเองว่าได้ช่วยเหลือผู้คน ดังนั้น surgeon นะครับศัลยแพทย์ก็ help save people life พวกเขาก็ช่วยรักษาชีวิตของคนอื่นได้นะครับ ของผู้ป่วยได้นั่นเอง ข้อที่ 5 นะครับ ให้ตอบ however นะครับ อย่างไรก็ตาม being a surgeon has its disadvantage. การเป็นศัลยแพทย์ก็มีข้อด้อยหรือข้อเสียเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับนะ แค่นี้เอง จบข้อที่ 5 นะครับ ดังนั้นมาดูคำสั่งนะครับคำสั่งก็บอกว่า การเขียนเนื้อเรื่องแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเนื้อเรื่องแบบ formal style คือเนื้อเรื่องแบบเป็นทางการ formal style Article discussing advantage and disadvantage are normally formal in style ก็คือการเขียนข้อดีข้อเสียนั้นต้องเขียนเป็นทางการนะครับนะเป็น formal style เช่นนะครับ Characteristics of formal style include ลักษณะนะครับของการเขียนแบบ เป็นทางการนี้จะต้องมี เนื้อหาสาระนะครับประมาณนี้หนึ่งต้องเขียนคำกริยาเต็มเลยนะครับนะ full verb ห้ามเขียนตัวย่อ เช่นประโยคว่า it is necessary นะครับ มันเป็นความจำเป็นจุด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  ถ้าเป็น passive voice นะครับ ก็จะเขียน formal qualification are required เช่นประโยคว่าคุณสมบัติที่จำเป็นต้องการ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น passive voice นะครับ เป็น complex sentence and formal linker ครับ เป็นการเชื่อมประโยคที่สมบูรณ์ เช่น Being a doctor means working long hours and therefore the job can be very tiring. การเป็นคุณหมอนั้นหมายถึงว่าต้องทำงานเป็นเวลาหลาย ๆ ชั่วโมง และแม้กระนั้นก็ตามนะครับนะงานนั้นก็ เป็นงานที่น่าเบื่อเหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นการใช้ตัวเชื่อมคำเชื่อม ก็คือคำว่า therefore เป็นต้นนะครับ หรือตามตัวอย่างที่คำขีดเส้นใต้ เช่น surgeons do an extremely difficult jobs and as a result their salary are high. นั่นคือศัลยแพทย์ตามที่ได้แปลไปนะครับ เป็นงานที่ยุ่งยากอย่างมหันต์นะครับ งานแบบนี้แต่อย่างไรเสียนะครับ ด้วยเหตุผลนี้นะครับ as a result เป็น linker เป็นคำเชื่อมนะครับ เงินเดือนก็สูงนะครับ ด้วยเหตุผลนี้นั่นเอง หรือตามที่เขียนเส้นใต้ตรงนี้นะครับ in conclusion นะครับ โดยสรุปแล้ว Although there are good and bad points to this job ถึงแม้ว่างานนี้ จะเป็นงานที่มีทั้งข้อดีและข้อเสีย I believe it is well worth doing แต่มันก็เป็นงานที่ควรค่า ในการกระทำอย่างยิ่ง ครับ เป็นการ แสดงความคิดเห็นนะครับนะ โอเคครับประมาณนี้นะครับนะ ต่อไปมาดูหัวข้อว่า Introduce each main body paragraph ในแต่ paragraph นั้นจะต้อง อธิบาย สาระหลักนะครับนะ main body ก็คือใจความหลักเนื้อเรื่องหลักตัวหลักนะครับ With a topic sentence นะครับเป็นหัวข้อ ประโยคหัวข้อ ที่เป็น main เป็นหลักสำคัญในแต่ย่อหน้านะครับ That summarize the content of the paragraph ซึ่งสามารถสรุปสาระของ paragraph ย่อหน้านั้นๆได้ ดังตัวสีน้ำเงินนะครับ ประโยคนี้ว่า A career as a surgeon has clear advantage นั่นคือการเป็นศัลยแพทย์นั้น จะต้องมี ก็คือเห็นข้อดีได้อย่างเด่นชัดนั่นเอง แปลว่าอย่างนั้น ส่วนประโยคที่2นะครับ อาจจะตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับ However, being a surgeon has its disadvantage. แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การเป็นศัลยแพทย์ก็ยังมีข้อด้อยอยู่เหมือนกัน เป็นต้นนะครับประมาณนี้ ต่อไปตรงนี้นะครับนะตรงนี้ข้ามไปเลยดีกว่านะครับนะ ไม่มีสาระสำคัญอะไรมากมาย มาดูข้อ 10 ดีกว่า ข้อ 10 ก็บอก use the information in the help button ให้ใช้ข้อมูลจากหัวข้อ help button นะครับ ให้เขียนเนื้อเรื่อง write an article discussing นะครับ เป็นการปรึกษาหารืออภิปราย ขยายความเกี่ยวกับข้อ advantage นะครับ ข้อดี แล้วก็ disadvantage นะครับ ข้อเสีย of working as a journalist ในการที่เป็นนักข่าวหรือนักหนังสือพิมพ์ Follow the plans and give your article a title. ให้นักเรียนเขียนนะครับตามแผนงานแล้วก็ให้ตั้งชื่อเรื่องด้วย ก็เลยชื่อเรื่องว่า Being a journalist: the best and the worst การเป็นนักข่าวหรือเป็นนักหนังสือพิมพ์นั้น เป็นสิ่งที่ดีที่สุดหรือเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดนั่นคือหัวเรื่องนะครับ แล้วเขียนเนื้อเรื่องประมาณนี้นะครับนะ นั่นก็คือ Working as a journalist may seem like a great job. What exactly are the disadvantage are the advantage and disadvantage of this career choice do? แปลว่าการทำงานเป็นนักข่าวนั้นอาจจะดูเหมือนว่าเป็นงานที่ดีมากๆ แต่ what exactly are ความเป็นจริงแล้วก็คือว่า ข้อดีและก็ข้อเสียของอาชีพนี้นั้นมีอยู่เช่นกัน The job clearly has some advantage to start with. It improves one's knowledge. This is because journalists have to research every topic they write about. What is more, it can be exciting since they meet interesting people and interview celebrities and politicians. งานนี้นะครับนะเป็นข้อเด่นชัดในเรื่องของข้อดี นั่นก็คือเริ่มจากว่าทำให้คุณพัฒนาความรู้มากยิ่งขึ้น นี่ก็เพราะว่านักข่าวนั้นจะต้องไปทำการวิจัยไปค้นหาหัวข้อที่จะนำมาเขียน รายละเอียดเพิ่มเติมก็คือว่ามันสามารถทำให้คุณนั้นรู้สึกตื่นเต้น เป็นเพราะว่าคุณจะต้องไปพบกับผู้คนที่น่าสนใจ ไปสัมภาษณ์ผู้มีชื่อเสียง หรือไปสัมภาษณ์นักการเมืองเป็นต้น However อย่างไรก็ตาม being a journalist has its disadvantage แต่การเป็นผู้สื่อข่าวหรือเป็นนักหนังสือพิมพ์นั้นก็มีข้อด้อยเหมือนกัน Firstly ประการแรกก็คือว่า it is very stressful since headline had to be met. ก่อให้เกิดความเครียดเหมือนกันนั่นก็คือว่าพาดหัวข่าว คุณก็ต้องนึกหัวข้อขึ้นมาเอง Furthermore นะครับ อีกนัยหนึ่ง หรือรายละเอียดเพิ่มเติมก็คือว่า นอกจากนี้แล้วนะครับนะ Furthermore journalists have to work long การเป็นนักข่าวนั้นจะต้องทำงานเป็นเวลากินเวลายาวนานนะครับ unsociable hours ไม่สามารถมีเวลาไปเข้าสังคมได้บ่อย For example ตัวอย่างเช่น they have to work at weekends and on public holidays จะต้องไปทำงานในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือไม่ก็ไปทำงานในวันหยุดราชการเป็นต้น In conclusion นะครับ โดยสรุปแล้ว although there are pros or cons to this job ถึงแม้อาชีพนี้นะครับจะมีข้อดีและก็เสีย pros ก็คือ advantage นะครับ con ก็คือ disadvantage นั่นเองนะครับ คือข้อเสียนั่นเอง งานนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ I believe it is well worth doing แต่ก็เป็นงานที่ควรค่าแก่การกระทำเป็นอย่างยิ่งนะครับ นี่เขาออกความเห็น As Henry R. Lutz said ดังคติที่ Henry R. Lutz ได้เขียนเอาไว้ว่า I became a journalist to come as close as possible to the heart of the world สำนวนครูนันก็จะแปลประมาณว่า การที่ฉันได้มาเป็นนักข่าวนั้นเสมือนหนึ่งว่าฉันได้ใกล้ชิดกับหัวใจของโลกนี้ ประมาณนั้นนะครับสำนวนของคุณครู และแล้วก็จบหน้า 69 นะครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกระผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ